รถเมล์แต่ง cover เป็นลิซ่าBLACKPINK เรียกได้ว่าปังปุริเย่สุดๆไปอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าลาลิสามโนปานหรือลิซ่าBLACKPINK หลังจากที่ปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวครั้งแรกอย่างลาลิสาออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก แถมยอดวิวก็พุ่งไปทะยานไปถึง 200 ล้านวิวไปแล้ว บอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาก็ได้ติดตามเกิดเป็นกระแสลิซ่า fever ขึ้นมาทันที เพราะว่าใครๆก็ต่างออกมาแต่งชุดไทยและสวมชฎาตามแบบลิซ่ารวมถึงออกมาทำคลิปเต้น cover ลิซ่ากันมากมาย ไม่เว้นแม้แต่ดาราคนบันเทิง ล่าสุดนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างรถเมล์คะนึงนิด จากสมิทธานนท์ก็ขอตามเทรนย้อนหลังด้วยการแต่งชุดไทยและสวมชฎาตามแบบลิซ่า ต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ดูสวยแพงรักน่ารักไม่แพ้กับลิซ่าเลย ยังไงเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ งานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจาก cover ลิซ่าอย่างชุดไทยและชฎา พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเพลงใหม่มันนี่มาแล้วต้องรีบตามเดี๋ยวไม่ทัน #follow me #เยือนบุรีรัมย์ #ซาวน่าตามรอยลิซ่ากันนะคะทำเอาเพื่อนๆพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นเลยน่ารักน่ารักแม่มาแล้วขอเต้นด้วยคนแม่ น้อยกว่านี้ได้ที่ไหนถ่ายรายการเหรอลูก นี่อยู่สนามช้างแต่ทำไมเราไม่เจอพี่เมย์เลยเศร้า สวยมากค่ะแม่ สวยจริงๆ โหยไม่เคยเห็นพี่เมย์ใส่ในชุดไทยเลยงาน้องขอละครสักเรื่องอยากเห็น ปังมากเลยค่ะ ไหนแก้วสวยมากเลย งานนี้แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่นเลยว่าลุคนี้สวยสุดปัง แถมหลายคนยังบอกเลยว่าแต่งชุดไทยแล้วสวยอยากจะให้เจ้าตัวเล่นละครที่ใส่ชุดไทยเยอะๆสักเรื่อง เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไปอ้อนบรรดาผู้จัดเอาละเนาะ ซึ่งผลงานล่าสุดของเจ้าตัวอย่างบทไหมแก้วในละครแม่เบี้ยทางช่อง 7 สีนั้นก็ได้รับคำชื่นชมกันอย่างล้นหลามเหมือนกันแหละค่ะ เพราะว่าสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครที่เป็นเมียหลวงออกมาได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่ครบเครื่องเลยจริงๆทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นบทบาทนักแสดงหรือพิธีกรก็ตาม และในบทบาทของพิธีกรก็ได้รับคำชมตลอดว่าพูดน่าฟังและวางตัวเป็นกลางกับทุกข่าว